ความเร็วของการ์ดจอสำหรับงาน AI พิจารณาจากหลายปัจจัย แต่ CUDA Cores และ RAM V RAM ถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุด จี พี ยู ของ NVIDIA ที่เป็นที่นิยมในงาน AI CUDA Cores คือหน่วยประมวลผลแบบขนานใน จี พี ยู ของ NVIDIA ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับการคำนวณจำนวนมากพร้อมกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญโดยเฉพาะ Deep Learning และ Machine Learning ที่ต้องอาศัยการคำนวณ Matrix และ Tensor ซ้ำๆจำนวนมาก Tensor Cores คือแกนประมวลผลแบบขนานเฉพาะทางที่ออกแบบมาเพื่อเร่งการคำนวณ Matrix โดยเฉพาะ ไม่ได้ทำหน้าที่ทั่วไปเหมือน CUDA Cores แต่มีประสิทธิภาพสูงกว่ามากในการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับ AI การประมวลผลแบบขนาน ยิ่งมี CUDA Cores มากเท่าไหร่ จี พี ยู ก็สามารถประมวลผลคำสั่ง และทำงานพร้อมกันได้มากขึ้นเท่านั้นทำให้การฝึกโมเดล AI เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น Tensor Cores จี พี ยู ทำให้ทำงาน Deep Learning ได้เร็วขึ้นอย่างมากในความแม่นยำต่ำ ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกและ Inference ของ Neural Networks CUDA Cores ที่สูงขึ้น ช่วยลดเวลาในการฝึกโมเดล AI ที่ซับซ้อน และใช้ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ RAM หรือ Video RAM ของ จี พี ยู มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเก็บข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการประมวลผล AI V RAM ใช้เก็บโมเดล AI Parameters ค่ากลางที่เกิดขึ้นระหว่างการประมวลผล โมเดล AI ที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อน เช่น Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม หรือโมเดลสำหรับงาน Computer Vision ที่ใช้รูปภาพความละเอียดสูง จะต้องการ V RAM จำนวนมากเพื่อโหลดโมเดล และชุดข้อมูลทั้งหมดไว้ในหน่วยความจำของ จี พี ยู Batch Size ขนาดชุดข้อมูลต่อรอบ ก็ต้องการ V RAM เพิ่มขึ้น หาก V RAM ไม่เพียงพอ จี พี ยู จะต้องดึงข้อมูลจากหน่วยความจำหลักของระบบ ซึ่งช้ากว่ามาก ทำให้เกิดคอขวด และลดประสิทธิภาพการทำงานของ จี พี ยู ลงอย่างมาก งาน Deep Learning ทั่วไปคือ สิบสองถึงสิบหก กิกะไบต์ แต่สำหรับโมเดลขนาดใหญ่และงานวิจัยขั้นสูง อาจจำเป็นต้องใช้ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ สี่สิบแปด กิกะไบต์หรือมากกว่านั้น เช่น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันเก้าสิบ มี ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ NVIDIA เอ หนึ่งร้อย มี สี่สิบ กิกะไบต์หรือ แปดสิบ กิกะไบต์ ลำดับความสำคัญ V RAM RAM ของการ์ดจอยังคงเป็นปัจจัยหลักสำหรับ AI CUDA Cores และ Tensor Cores สำคัญรองลงมา เมื่อมี V RAM เพียงพอ จำนวน CUDA Cores จะเป็นตัวกำหนดความเร็วในการประมวลผล และการฝึกโมเดลเป็นขั้นตอนถัดมา ถ้าเปรียบเทียบกับการสอนเด็กเล็ก ให้รู้จักแยกแยะระหว่างสุนัขกับแมว คุณจะไม่บอกกฎที่ซับซ้อน แต่จะแสดงรูปภาพจำนวนมากของสุนัขและแมวให้ดูซ้ำๆ พร้อมกับบอกว่ารูปไหนคือสุนัข รูปไหนคือแมว จากการดูซ้ำๆและการแก้ไขเมื่อตอบผิด เด็กก็จะเริ่มเรียนรู้และสามารถแยกแยะได้เองในที่สุด การฝึกโมเดลก็คล้ายกับการป้อนข้อมูลจำนวนมหาศาล เช่น รูปภาพ ข้อความ ตัวเลข ให้กับโมเดล พร้อมกับคำตอบที่ถูกต้อง เพื่อที่โมเดลจะปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ในตัวเอง จนกระทั่งสามารถให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้ ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาดูตัวเลือก รุ่นและราคา เริ่มจากของสเปคสูงสุดของระดับกลางๆ ไปหาต่ำสุดสำหรับผู้ใช้ทั่วไป หรือมืออาชีพ เริ่มจาก NVIDIA R T X สี่พันแปดสิบ Super คุณสมบัติเด่นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในซีรีส์ สี่พัน ที่ปรับปรุงจาก สี่พันแปดสิบ เดิม มี CUDA Cores และ Tensor Cores จำนวนมาก ให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ สี่พันเก้าสิบ ในหลายกรณี แต่ราคาถูกกว่ามาก V RAM สิบหก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ราคาโดยประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง ห้าหมื่น บาท NVIDIA R T X สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super คุณสมบัติเด่นอัปเกรด V RAM จาก สี่พันเจ็ดสิบ Ti เป็น สิบหก กิกะไบต์ทำให้เหมาะกับงาน AI ที่ต้องการ V RAM เพิ่มขึ้น V RAM สิบหก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ราคาโดยประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท NVIDIA R T X สามพันเก้าสิบ คุณสมบัติเด่นแม้จะเป็นเจนเก่า แต่ยังมี V RAM สูงถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์เท่ากับ R T X สี่พันเก้าสิบ ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญสำหรับงาน AI ที่ต้องการโหลดโมเดลขนาดใหญ่ ราคาปัจจุบันน่าจะถูกลงกว่าตอนเปิดตัวมาก V RAM ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ราคาโดยประมาณ สามหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาท มือสองอาจถูกกว่านี้มาก NVIDIA R T X สามพันแปดสิบ Ti คุณสมบัติเด่นประสิทธิภาพสูงใน Gen สามสิบ มี V RAM สิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งเพียงพอสำหรับงาน AI หลายประเภท V RAM สิบสอง กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ราคาโดยประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่นห้าพัน บาท มือสองอาจถูกกว่า NVIDIA R T X สามพันหกสิบ รุ่น สิบสอง กิกะไบต์ คุณสมบัติเด่นเป็นตัวเลือกงบประหยัดที่มี V RAM สูงถึง สิบสอง กิกะไบต์ทำให้สามารถรันโมเดล Deep Learning ที่ต้องการ V RAM ได้ในระดับเริ่มต้น เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือใช้ในการพัฒนาโมเดลขนาดเล็กถึงกลาง V RAM สิบสอง กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาโดยประมาณ แปดพัน บาทถึง หมื่นสามพัน บาท มาดูการ์ดจอระดับบน ๆ บ้าง NVIDIA R T X Ada Generation หรือ CUDA Series สำหรับการทำงานระดับมืออาชีพและ Workstation การ์ดเหล่านี้ออกแบบมาสำหรับการทำงานด้านกราฟิกมืออาชีพ และงาน AI โดยเฉพาะ มีความเสถียรมากกว่า มี V RAM ที่เยอะกว่าในบางรุ่น และมักจะมีการรับประกันหรือการสนับสนุนที่ดีกว่าสำหรับงานองค์กร NVIDIA R T X หกพัน Ada Generation คุณสมบัติเด่นประสิทธิภาพสูงมากและ V RAM สูงสุดในบรรดาการ์ดเดสก์ท็อป เหมาะสำหรับงาน AI ระดับ Enterprise หรือการวิจัยที่ต้องการ V RAM จำนวนมหาศาล เพื่อฝึกโมเดลขนาดใหญ่ V RAM สี่สิบแปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาโดยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทถึง ห้าแสน บาท ราคาสูงมาก NVIDIA R T X A ห้าพัน คุณสมบัติเด่นเป็นการ์ด Workstation ที่มี V RAM สูง เหมาะสำหรับงาน AI ที่ต้องการความน่าเชื่อถือและ V RAM สูงกว่าการ์ดเกมมิ่งทั่วไป V RAM ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาโดยประมาณ หกหมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาท NVIDIA R T X A สี่พัน คุณสมบัติเด่นเป็นการ์ด Workstation ราคาประหยัดลงมา มี V RAM สิบหก กิกะไบต์ เพียงพอสำหรับงาน AI ที่ไม่ซับซ้อนมากนัก ให้ความเสถียรและประสิทธิภาพที่น่าเชื่อถือ V RAM สิบหก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาโดยประมาณ สี่หมื่น บาทถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาดูการ์ดจอระดับบน ๆ บ้าง เริ่มจากระดับกลางๆ จะมี NVIDIA R T X สี่พันแปดสิบ Super และ R T X สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super ที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ V RAM สิบหก กิกะไบต์ เพียงพอสำหรับงาน AI ส่วนใหญ่ แต่สำหรับโมเดลขนาดใหญ่อาจจำเป็นต้องใช้ V RAM มากกว่านี้ NVIDIA R T X สามพันเก้าสิบ แม้จะเป็นเจนเก่า แต่ V RAM ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ ยังคงเป็นจุดแข็งที่สำคัญสำหรับงาน Deep Learning NVIDIA R T X สามพันแปดสิบ Ti มี V RAM สิบสอง กิกะไบต์ เพียงพอสำหรับงาน AI ทั่วไป NVIDIA R T X สามพันหกสิบ รุ่น สิบสอง กิกะไบต์ เป็นตัวเลือกงบประหยัดที่มี V RAM สูงถึง สิบสอง กิกะไบต์ ทำให้สามารถรันโมเดล Deep Learning ที่ต้องการ V RAM ได้ในระดับเริ่มต้น ถ้าเป็น NVIDIA ระดับบนๆ เป็น NVIDIA Ada Generation ซึ่งก็จะมีระดับ เอ หกพัน ที่ดีที่สุด กรณีต้องการความเสถียรและมี V RAM ที่สูง แต่ต้องการงบประหยัดก็จะเป็น NVIDIA Ada เอ ห้าพัน หรือ NVIDIA Ada เอ สี่พัน ทั้ง สาม รุ่นนี้มี V RAM สูง แต่ราคาก็สูงตามไปด้วย เหมาะสำหรับงาน AI ระดับ Enterprise หรืองานวิจัยที่ต้องการ V RAM จำนวนมากเพื่อฝึกโมเดลขนาดใหญ่ ทางด้านของการ์ดจอ A M D ก็มีตัวเลือกที่น่าสนใจ A M D Radeon R X เจ็ดพัน Series เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในแง่ประสิทธิภาพต่อราคา แต่ต้องพิจารณาเรื่องการสนับสนุนซอฟต์แวร์สำหรับ AI ที่อาจยังไม่เทียบเท่ากับ CUDA แต่โดยหลักแล้ว NVIDIA ยังคงเป็นผู้นำในตลาด AI ด้วย CUDA เรื่องของการใช้งาน AI การ์ดจอที่เอามาใช้งานได้มีหลายรุ่นให้เลือกใช้ ทั้งจากทั้ง NVIDIA และ AMD โดยการเลือกควรพิจารณาตามประเภทของงาน AI ที่คุณจะทำ งบประมาณที่มี และความคุ้นเคยกับตัว Ecosystem ของแต่ละค่ายเป็นหลัก